ดูหนึ่งเออ
ขวัญกำลังใจครับทีมงานผู้อยู่เบื้อง
เออนั่นแหละลงไป
ลงไป
หลัง
นั่นแหละ
เลยลงไปเลย เอาลงไปเงินอยู่พี่
เออ ไม่เป็นไร อ้าว
เงินอยู่
ครับ พิธีการเริ่มขึ้นแล้วนะครับ คนแรกที่จะจับคือ ตัวแทนของบอสโจ น้องลำเพลินต้องจับฝั่งนี้ด้วยใช่ไหมลูก
เอาจับเลยสิจับเลยทีนี่
จับสองข้าง จับเลยครับ ตอนนี้
โอ้ยเปียวรางวัลพิเศษก็จับเลยดิ
เดี๋ยวทีนี้รางวัลพิเศษของเสี่ยนนท์กับเจบี เดี๋ยวเขาจะเซอร์ไพรส์เองนะครับ ผมคิดว่าไม่ต่ำกว่าห้าพันสองรางวัลครับ น่าจะหมื่นหนึ่งแหละ ผมเห็นละ
มาล้างกับข่อยเด้อ
ตอนนี้เขาไปเอาเอาตังค์อยู่นะฮะอ้าวแล้วเพื่อนจับก่อนครับ เปิดปฐมฤกษ์สองข้างใช่ไหมลูก
นี่
อ่า
อ่าแก่แล้วแก่แล้ว
เอามามาแม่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 มาดูของใครน่ะ
เอ๊บเอ๊บลำเพลินจะได้ของใครครับ เก่งประดับครับ เก่งประดับ เก่งประดับครับ
อันนี้รางวัลพิเศษลูก ตับหนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้น
เก่ง
เอาผมนะลูก
อ่า โอเคเปิดเลยได้ของใคร
เก่งของอะไรมาดูดิเอ้ย คุณเก่งยกมือหน่อยมาดูของตัวเองเร็วๆทีเดียว
โอ้ยมือคือหมาเลยสู
ของใครอ่ะ
ได้ของเสียนนท์ค่ะ
เสียโดนเลย
โอ้
ทีนี้เราไอคนที่ถูกได้เจ้าของรางวัลมามอบให้คนที่ได้นะครับ ตามกฎกติกามารยาทเอาจับในโลกจับเอาเอามาทีนี้อาจารย์สุทินมาครับ
อ่ะรับรับรางวัลพิเศษกับเสียนนท์เลยค่ะ เสียนนท์อยู่ไหน
รับรางวัลพิเศษกับเสียนนท์
เสียนนท์หายไปไหนแล้วเสียนนท์หายแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว มายังมายังเสียนนท์
เสียนนท์หาย
เออ
พอรถไปเอาเงินหมื่นอยู่พอรถไปเอาเงินหมื่น
มาแล้วมาแล้วโอ้นี่พวกใหญ่นะครับพวกใหญ่เลย เอาละเมื่อเป็นวัดครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอพ่อนนท์ลูก
เอามาเนี่ย
ห้าพันห้าพันห้าพันลูกจริงๆ
ของไผ่เมื่อกี้นี้ เขาได้ของไผ่เมื่อกี้นี้บอกให้เรามาจับต่อไปเลย
อ๋อพี่เก่งพี่เก่งพี่เก่งครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้คนถูกจับเอามาให้เขาดีกว่า มามอบ
โอเค
ดีกว่า
แล้วดนตรี
เอออาจารย์แล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
มีก็ได้มีก็ดนตรีด้วย
สมมุติเดี๋ยวนะครับ ผมประกาศใครถูกจับได้ มามามอบให้คนที่ที่จับได้ดีกว่า มันจะนั่น
มาแล้วมาแล้วครับมาแล้ว
เกียร์โนนพิเศษ
รางวัลแรกเลยเว้ยรางวัลแรกเลยเว้ย
น้องลำเพลินได้เอาให้โอ้ยตบมือหนะครับอ้าวอาจารย์สุทินมาครับอ้าวนี่ครับหัวหน้าอาจารย์นักดนตรีครับโอ้ยจีนอดพ่อใหญ่หวังเนาะยังวะ
เอา
จับสองข้าง
แล้วป่วยตี
เปิดนางกรเลย
เออ
อ่านเลยครับอ่าน
เปิดแล้วครับเปิดเลย
สองข้าง
เลยอ่านเลย
เปิดเลยเปิดเลย
สองเปิดเลยครับเปิด
ไปอ่านเลย
ครับเปิดเลย
เลยเปิดเลย
เอาลุ้นเลยครับอาจารย์เทียน
เออ
ใครครับใครครับ
วัดโจวะ
ชิน
ชินชินมามามาหาชินเร็ว
หนึ่งชิ้น
ชินชิน
ๆชินมานี่มามอบให้อาจารย์ทินเร็วๆใครใคร
อันนี้เป็นรอยพิเศษ อันนี้เป็นรอยพิเศษ จับได้คือได้จับไม่ได้ก็คือโบ
ชินชิน
มันจะได้รู้โอ้ย
โอเคเปิดเลยค่
ชินอยู่ตรงไหนชิน
อ๋อ
ะ
มาดูมาดูว่าของตัวเองคืออะไร
โอเคนะคะ ไม่ได้ของใครค่ะ ขอบคุณมากนะคะโอกาสหน้าเช่นใหม่ค่ะ
เอ้ ย
ได้ไปแล้วนะคะออกแล้วค่ะหนึ่งชิ้น
ขอ พิเศษ
เอาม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 า
โอเบเอานี่นี่ได้ครับรางวัลปลอบใจเฮ้เห็นไหมเออนี่แหละอาจารย์ไพจิตรมาครับมาเร็ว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 ครับเร็วไม่ได้ไม่ได้
มือต้องแม่น
ผมประกาศใครใครถูกจับได้มามาเต๋าครับจานเต๋า
อาจารย์เต๋าอาจารย์เต๋า
ให้แม่นเด้อจ้า
อาจารย์เต๋ามามอบให้อาจารย์
มีค่ะ มี มีมี
มีไหมรางวัลพิเศษเอา
รางวัลพิเศษน้องปันปันนะคะนางเอกปันปันค่ะ
น้องปันปันหนึ่งพันบาทไหนอ่ะอ๋ออ๋ออยู่นี่
อันนี้ห้าร้อยบาทนะคะ สักครู่ค่ะ
ห้าร้อยบาทอ๋อโอ้
ห้าร้อยบาทห้าร้อยบาท
เอาอาจารย์มาเลยครับมาเรื่อยๆเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคนะคะ
อ่านอ่านเองเลยครับอ่านเลย
อันฝากท้ายรูปให้ปันปันนะเด้อใครท้ายให้ก็ได้
เจ๊กุ้ง
เจ๊กุ้ง
เอาเลยค่ะ หมอนกับผ้าห่มเลยค่ะ
เป็นรางวัลใหญ่ครับรางวัลใหญ่เอ๊ะใหญ่อีหลี
เอาไว้ใหญ่อ่า เอาวางวางเอารางวัลใหญ่ต่อ
เตือนใจเลยวะ โอ้ย
เปิดลูกพี่เปิดเปิดเปิดไม่มีนะคะโอเค
โบเบ โอ้
ค่ะ
ย
ไปพร้อมรางวัลใหญ่เลยค่ะพี่พร้อมนอนเลยค่ะ
โอ้
พร้อมนอนเลยนะคะ
เอาอาจารย์เหยียบ
อาจารย์ใจ อาจารย์ใจ
อาจารย์ใจ อาจารย์ใจ อาจารย์ใจ
อ่ะ
เออนั่นละอาจารย์ใจมามอบรางวัลให้อาจารย์เหลี่ยมเร็ว
เปิดเลยค่ะ ไว้ได้อีกแล้วนะคะ
ปาล์มน้ำหนึ
ตามหน้าหนึ่ง่โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวสิว่าความในใจนะครับ
ง
ก็สิรักเมียได้นี่นักหนานี่ครับ โอ้ครับอู้
หาหมองนอนอย่างเดียวเลยตัวนี้เนี่ย
อาจารย์อาจารย์นะครับนี่ฮะ
พลอาจารย์พล
อาจารย์พลพัฒนาโอ้โหจักสื่อแล้ว อาจารย์พลรีบเปิด
เปิดเปิดเปิดฟ้าเปิดฟ้าเปิด
หนึ่งสองสาม
เบาตุ้ย
บ่าวตุ้ย อยู่ไหนอ่ะ
อ่ารางวัลพิเศษค่ะ
โอ้
โอ้
อาจับต่อเลยรางวัลพิเศษเลยค่ะ
ดึงเลยดึงเลยอ้าวบ่าวตุ้ยมามามอบ
ทิ้งไปเลยค่ะถือเลยค่ะถือเลยค่ะ
เป
ให้อาจารย์ อาจารย์พล
ย
เหมือนกันทุกใบนะคะหมวกกระดาษสี่เหลี่ยมเหมือนกันค่ะ
มาทานแท้เบาตุย
อ้าวปีหน้าที่ว่าได้จับอีกจะหาเทียบ
สามสี่ไม่มีนะคะ ได้รางวัลเดียวค่ะ
ขึ้นแต่ว่า เอาเอางี้งี้เหยียบออกไปอีกหน่อยนึง ผมเอา ผมเอา มันเอา
อะไรอะไรครับ เร็วๆครับ เร็วๆอย่าลุ้น
อันนี้อาจารย์อะไรครับอาจารย์อาจารย์ตอง
ธนดล
ธนดล
รางวัลใหญ่ค่ะ
เอาเอาเอานั่นมาเออธนดล
อ้าวให้ครับ
อันนี้รางวัลพิเศษอ่ะใครที่ถูกจับได้มามอบให้คนที่ถูกจับนะครับ
มีไหมคะไม่มีกลับบ้านค่ะ
โบเบครับรางวัลพิเศษ อันนี้อาจารย์อะไรครับ
อาจารย์เกอร์
อาจารย์เกอร์โอ้ยเอ้าคือประไทย
เอาเร็ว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 เปิดเลยเปิดเลย
อาจารย์เกอร์ได้ของใคร
เวลาไม่ทันค่ะ
แม่นุ้ย
แม่หนุ่ยนั่นนี่
อันนี้จ้าอันนี้จ้า
หัวหนึ่ง
เออแม่หนุ่ยเออแม่หนุ่ย
หนึ่งชิ้นค่ะหนึ่งชิ้นเอามาพี่มาพี่
แม่หนุ่ยมอบให้โอ้ยเจ้าก็
อะไรครับ อะไรครับ
ง่ายเนาะ
หนึ่งชิ้นนะคะ มีไหมคะ
ห้าร้อ
ของเอมี่ห้าร้อยบาท
ของเอมี่ห้าร้อยโอ้โห
อันนี้ของลูกสาวนะคะเอารับตังค์ด้วยค่ะ ไม่รับตังค์ด้วยนะคะ โอเคนะคะ
โอ้มาอันนี้อาจารย์เลยครับ
โอ้ได้สองตัวตัวนี่
ฮะ อาจารย์ต้น
ต้นต้นต้น
โอ้แต่สู่แต่ซื้อเขาเจ้าเนาะ
พี่พบพี่พบห้าร้อย
พี่ภพห้าร้อยอาจารย์ภพ
มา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 นี่มานี่ก่อนเดี๋ยวเวลาเวลาเวลาไม่ได้เวลาไม่ได้
เอออาจารย์ภพมามอบ มอบมอบนี่นี่
มา
อันนี้ครับ
โอเค อันนี้รางวัลพิเศษของพระเอกวัดนะคะ ให้ไปรับกับพระเอก
ของเราพิเศษเท่าไหร่
เอ
วัด
อ
อันนี้ให้รับกับพระเอกวัดเองโดยตรงนะคะ
เออเอาเอาเอานี่ไปรับกับพระเอกวัด
เดี๋ยวพาไปนะคะ เดี๋ยวเราพาไปนะคะเดี๋ยวค่อยพาไปถือไว้นะคะถือไว้
เออ อันนี้อาจารย์บูดเต็มพระเอกเต็ม มามอบให้อยู่ไหนพระเอกเต็ม เต็มเต็มเต็ม
เจมเจมอยู่ไหน
เต็มเล่าอีหยังเดี๋ยว เดี๋ยวว่าอยู่ใส่ว่าเห็นอยู่
เอาไว้แส
เอาก็หาเบิ่งก่อน
เงินก็ออกดูแต่สู เออ ฉันไม่ได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ของปันปันนะคะห้าร้อยบาทเป็นรางวัลพิเศษค่ะสักครู่นะคะเดี๋ยวหาเงินให้ก่อน
เต้เต้เอา เต็มเต็มมาบอกของเจ้าด้วย
เงินแบ่งยี่สิบดอกนั่นนั่นนั่นเน็ตอยู่นั่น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 เออนั่นละ
เออ เต็ม
ยาวขวดโสมมาเด้อ
โอ้เจ้าก็คือ โอ้ยเอามาบอกบอกกัน
นี่ครับ
อ้าว น้องเต้ย
นี่ค่ะรางวัลพิเศษห้าร้อยบาท
ไอ
อาจารย์ตอง
อาจารย์ตองตั้งไอซอง เอาจากเราวิเศษครับ ปีนาเทศไลท์ก็นี่ครับ
เปิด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 
ตอนเดียวเขากินรับหมด
มาได้ดูแถวเดี๋ยวนี้
ยางอะไรรถป๋าอำนาจ
ปานาสาม
ปาหน้าสามอีกแล้วโอ้ย
เปิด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 
อ้าวปาหน้าสาม
เต้เต้เต้
ปานาสามปานาสาม
ของเต้ของเต้
โอ้ยตัวตัวที่รักว่าได้
เต้เต้อยู่ไหน
โอ้
อ้าว ได้แล้วของเต้
อ่าอ่าอ่า
ไอ้ของพี่เต้พี่เต้มามอบให้อาจารย์เต้ย
รางวัลพิเศษ
เอา
อาจารย์เต๋าโอ้ย เอาทีนี้ฝ่ายเบื้องหลังมาก่อนครับ อาจารย์เออ
เออพี่ภพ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 อะไรพี่ภพ้
อาจารย์พุก โอ
พี่ภพได้อะไร ของใคร
เอามันคือบ่มีหยังเดียเดีย
เดีย
อ่า
เดียตุ๊กตาโอ้มาเขากับหนาเลยวะโอ้ยจะบ้าตายอาจารย์เดียมอบให้ เออ โอ้
ได้ของตันห้าร้อยนะคะ
ของตันห้าร้อย
ร้อยเอาขึ้นผม
พระเอกตัน
อ่ะมา
เอาพี่บอสพี่บอสมา
บรรยากาศการจับฉลากครับทีมงานผู้อยู่เบื้องหลัง
น้องอลิสมาแล้วลูก
บอสจ๋า
นักดนตรีพร้อมกับ
ทีนี้ทีมงานหมอลำเชิญนะครับ ทีนี้
แผนก
ทีมงานหมอลำมา
ต่างๆคอนวอยเฮ้าครับผม
ก็ได้แหละครูเอมาทีมงาน.